สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่อง Beniz Style อีกแล้วนะคะ เราไม่เจอกันมาประมาณ 7-8 เดือน เพราะว่าคลิปล่าสุดก็คือเป็นคลิปย้อมผมรีวิวน้องบาย ไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็เบนเพิ่ง comeback กลับมาครั้งนี้เบนอีกแล้วจ้ะ เรียกว่าเบนหาทำนะคะ เบนเบื่อผมสีตัวเองแล้ว คือเบนจะบอกก่อนนี้ว่าผมเนี้ย คือเบนไม่ค่อยได้ผ่านการทำสีผม อะไรมากมายนะ เบนจะเข้าเรื่องเลยเนาะ คือผมตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ผ่านการทำสีผมนานๆ ครั้งถึงจะทำ แล้วก็ไม่เคยฟอกสี ไม่เคยยืดนะคะ เคยแต่เป็นการ ย้อมผม สีที่เบนต้องการคือเป็นสีน้ำตาล อ่อน อ่อนแบบอ่อนมากที่สุด โดยที่อยากให้ติดหม่นๆนิดนึงเบนเลยมีความคิดของตัวเองว่า ติ้ง คือไม่ได้ดูรีวิวแต่อย่างใด ก็คือจะเรียกว่าเป็นการตายเอาดาบหน้าเลยก็ว่าได้ ก็คือเบนเลือกเป็น สองสีนี้มาผสมกัน เห็นไหม ซึ่งเบอริน่าเนี่ยเบนจะใช้เป็นสี A38 นะคะ หรือว่าสีบลอนด์อ่อนประกายหม่นนะคะ กับอีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสี Lolane L22 นะคะ Lolane Aroma Color Cream นะคะ L22 นะคะ เป็นสี บลอนด์อ่อนประกายทอง ก็คือพูดง่ายๆว่าเบนเลือกบลอนด์อ่อนทั้งสองอันนะคะ อันนี้เป็นบลอนด์อ่อนประกายทอง บลอนด์อ่อนประกาย หม่น นะคะ ก็คือจะมาผสมกัน ขั้นตอนแรกนะคะเขาบอกให้สระผมให้หมาดๆก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะติดมากน้อยแค่ไหน ไปเลย ก็เป่าผมมาแล้วอย่างที่เห็นนะคะ ให้ผมหมาดๆก็พอเนี่ย เห็นไหม เราจะต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อที่เราสามารถที่จะเปื้อนได้นะคะเป็นขอไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะ เปลี่ยนเสื้อก่อนนะหนึ่งสีดำนะทุกคนหนึ่งสองปุ๊บ เรียบร้อยก็เปลี่ยนเสื้อก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ผสมสีกันเลย แล้วก็มาดูกันตัวเบอริน่านะคะ สิ่งที่เขาให้มา นี้เป็นซื้อมาในราคา 69 บาทนะจ๊ะ 59 หรือ 69 ไม่รู้อะเดี๋ยวขอหาราคาเดี๋ยวแปะให้ดูใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้ 2 อย่างนะคะ ไม่มี อะไรใด ๆ อุปกรณ์อย่างอื่นมาให้เลย เพราะว่าราคาอาจจะราคาถูกนะคะ ใช้ 2 ตัวนี้ผสมกันเลยโดยตรง อันนี้เขาจะไม่มีตัวทรีทเมนต์มาให้เนาะอ่ะ ผสมเลยนะคะ ทุกคนมันเหมือนไอ้นี่ปะ ไอ้ขนมเด็กอะที่มันเป็นหลอดพูดเล่นนะเดี๋ยวเด็กเอาไปกินคนนึงนะคะ เอามาผสมกันได้เลย ผสมกันให้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นสีแรกก็คือสีบลอนด์เอ เบอริน่า จำไม่ได้ เบอริน่า A38 สีบลอนด์อ่อนประกายหม่น ต่อไปเบนก็จะเอาสีผสมเป็นตัวของ Lolane Aroma Color นะคะ เป็นสี L22 หรือว่าสีบลอนด์อ่อนประกายทอง ตัว Lolane นะคะในราคา 149 บาท เขาก็มีเป็นตัว ผสมสี 2 ตัวนี้นะคะ ที่จะเป็นสีผสมกัน เป็นส่วนผสมของเขาอะนะคะ แล้วก็ตัวทรีทเมนต์ ตัวถุงมือนะคะ อันนี้เป็นแปรงแล้วก็เป็น Lolane Aroma Keratin นะคะใส่สีผสมของตัว Lolane ไปก่อนนะคะ เป็นสีบลอนด์อ่อนประกายทองนะคะ เราจะใช้ตัวที่เขาแถมมาเนี่ยลูบไล้เส้นผมให้ทั่วก่อนการทำสี เนื้อเจลใสๆแบบนี้ นะคะ เบนก็จะเชื่อเขาโดยการที่เบนก็จะลูบไล้เส้นผมให้ทั่วนะคะ แบ่งช่อพอเป็นพิธีนะ โอเค ทีนี้เป็นแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเริ่มทำสีลงไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เราย้อมผมกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เป่าผมให้แห้งแล้วทุกคนจะได้มาพบกับผมใหม่ของเบน และมาลุ้นไปพร้อมๆกันกับเบนว่าผมที่เบนปรารถนาคือสีน้ำตาลแบบหม่นๆแบบน้ำตาลแบบชัดเจน <laughs> ไปติดตามชมกันได้เลย เดี๋ยวขอวาร์ปได้ไหมเหมือนครั้งที่แล้วเบนชอบอ่ะ 1 2 3 ว้าวว้าวมากไม่อยากจะเชื่อแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ 20 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ผมแห้งแล้วเรียบร้อย ผมที่ได้ออกมาจากการ mix and match ซึ่งพอสองสีนี้ผสมกันเลยทำให้ได้สีประมาณเป็นสีน้ำตาลขึ้นมา ได้สีนี้ เห็นไหมทุกคน คือตอนแรกเนี่ยผมเป็นค่อนข้างที่จะดำเลยนะ เดี๋ยวเป็นจะ insert ขึ้นมาให้ ก็คือแต่ว่าเบนชอบ แต่ว่าตอนเบนก็ชอบโทนสีเขานะคะ คือเบนนะแค่อยากผมสีน้ำตาล เพื่อให้หน้ามันดูสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้น แต่ว่าผมที่ได้มาจากสีที่เราคาดการไว้เนี่ย คือเป็นไปตามที่คาดการไว้ไหมเบนคิดว่ามันจะอ่อนลงกว่านี้นิดนึง เบนคิดว่ามันจะอ่อนกว่านี้นิดนึง แต่ว่าก็เป็นโทนสีที่เบนต้องการพอดีนะคะ ที่สำคัญเบนจะบอกว่าผมไม่เสียเลยนะคะ ผมไม่เสียเลยอาจจะเป็นด้วยตัวทรีทเมนต์ของ Lolane ที่เขาแถมมาให้ทำให้ผมเบนเนี่ยดูดิอะ ไม่เสียเลย ไม่เสียเลยแม้แต่นิดเดียว ผมยังนุ่มสวยเสมอ แล้วก็ไม่เป็นสังขตังนะทุกคนอะดูดิ เห็นปะผมไม่เสียเลย คือดีมาก คือผมไม่เสียแนะนำเลยนะคะสองตัวนี้ก็คือไม่ได้ทำให้ผมเสีย คลิปหน้าเบนจะทำอะไร เป็นอะไร กินอะไร ที่ไหนยังไง อย่าลืมติดตามเบนนะคะ โดยการที่กด follow และกดกริ่งไว้เลยนะ นี้เบนขอลาไปก่อนนะคะ และครั้งหน้าพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ผิดข้าง อันยอง